หนุ่มกะลาส่งตัวแทนเจรจาจูนเพ็ญชุลียื่นข้อเสนอ9ข้อ วันที่ 19 มิถุนายน 2567 ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ให้ข้อมูลกับข่าวสดออนไลน์ ว่าช่วงเย็นวันนี้ตนจะเป็นตัวแทนของหนุ่มกะลานพสินแสงสุวรรณจะมาเจรจาพูดคุยกับจูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว โดยมีทนายพัฒนายความส่วนตัวของจูน หนุ่มกรรชัย ทนายแก้วโดยจะมีการยื่นข้อเสนอทั้งหมด 9 ข้อให้กับจูนได้พิจารณา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับอำนาจการปกครองบุตรหนี้สินทรัพย์สินต่างๆ รวมถึงคดีความที่มีการฟ้องร้องกันด้วย โดยในวันนี้ถือเป็นการพูดคุยครั้งแรก ซึ่งจุดประสงค์ของการพูดคุยกันคือต้องการหาข้อยุติและอยากจบลงด้วยดีตามความประสงค์ของหนุ่มกะลา